ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ความอัศจรรย์จากหญ้าไหม้ จงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยกู้เจ้า สดุดีบทที่ห้าสิบข้อสิบห้า ริวเบนหนุ่มจ้องมองพ่อของเขา ใบหน้าของมิสเตอร์มาติโกะเป็นสีดำ รองเท้าเกรียม เสื้อผ้าไหม้ พ่อครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับ พ่อเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์ละวันนี้ มิสเตอร์มาติโกะกล่าว พระเจ้าได้ทรงแยกไฟออกจากกัน เหมือนกับที่แยกน้ำที่ทะเลแดง พระองค์ทรงช่วยพืชผลของเรา ริวเบนทำตาโตขณะฟังเรื่องที่พ่อเล่า พ่อได้บรรทุกพืชพันธุ์ห้ากระสอบไปยังสถานีรถไฟ และระหว่างทางกลับบ้าน พ่อก็สังเกตเห็นควันจากหญ้าไหม้ไกลๆ ตรงกับทิศทางที่น่าจะเป็นที่ดินของเรา พ่อรู้เลยว่าพืชผลของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ริวเบนสามารถวาดภาพทุ่งข้าวขนาดใหญ่ กว้างประมาณสามไมล์ ข้างๆก็มีกองฟางขนาดใหญ่กองอยู่ เมื่อพ่อเข้าไปถึงโรงเก็บข้าว พ่อเห็นกำแพงไฟขนาดมหึมา กว้างประมาณห้าร้อยหลา มุ่งหน้าไปยังทุ่งข้าวและกองฟาง พ่อปล่อยม้าให้เป็นอิสระ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก และเริ่มเข้าต่อสู้กับไฟ ริวเบนมองไปที่แจ็คเก็ตที่ขมุกขมอมของพ่อ มันเกรียมและดำจากไฟ พ่อไม่สามารถดับไฟได้ ดังนั้นพ่อจึงขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่สามารถรักษาพืชผลเหล่านี้ได้ มันอยู่ในมือของพระองค์แล้ว พ่อเอาแจ็คเก็ตคลุมหัวและวิ่งตรงไปยังกองไฟ เพราะพ่อรู้ว่าพ่อไม่สามารถวิ่งพ้นมันไปได้ พ่อผ่านกำแพงไฟไปจนกระทั่งถึงที่ปลอดภัย ริวเบนรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกที่ซี่โครง แผลเป็นจากการวิ่งผ่านไฟจะมากมายขนาดไหนนะ เขาคิด พ่อของเขาเล่าต่อ พ่อมองกลับไปข้างหลัง และมองเห็นกำแพงไฟแยกออกจากกัน ขณะที่มันเข้าไปใกล้กองฟางและยุ้งฉาง มันแยกออกเป็นสองข้างไม่ติดกัน ลูกอยากเห็นจัง ริวเบนพูดอย่างตื่นเต้น ตกลง พ่อตอบ หลังอาหารค่ำ พ่อจะพาทุกคนในครอบครัวไปดูการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำวันนี้ ข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และผู้คนจากรอบๆเมืองก็เดินทางมาเพื่อดูหลักฐานที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ เมื่อพระองค์ได้ยินคำอธิษฐานของเรา พระเยซูผู้เป็นสหายเรา พระองค์ทรงได้ยินเมื่อเราร้องขอความช่วยเหลือ บางครั้งพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ด้วยความห่วงใยเพื่อนของพระองค์